Sooklek มาแล้วค่ะ
ตอนขนมลืมกลืนไม่ลืมกิน อา Sooklek คะ อาคานี้มันแป้งอะไรอะคะ
อ๋อเนี่ยมันแป้งถั่วเขียวที่เราทำสลิมกันเมื่อครั้งก่อนไง
อ๋อนึกออกแล้วหนูเป็นคนเอาไปเก็บไว้เองแหละค่ะ
ตัวเองเก็บไว้เองยังจำไม่ได้
ก็หนูมันคนขี้ลืมนี่คะอา
<laughs> งั้นเดี๋ยวอาจจะไปทำขนมลืมกลืนจะลืมกินไหมเนี่ย ไปตัดใบตองมาสองใบแล้วใบเตยสักกำหนึ่ง
รับเซฟค่ะใบตองมาแล้วค่ะ เฮ้
แล้วใบเตยล่ะ
อืมอาสั่งใบเตยด้วยเหรอคะ
ขี้ลืมอีกแล้วสิ เออ
ใบเตยมาแล้วค่ะ
นี่ไปทำกระทงแบบนี้ไหมอาสามสิบใบใบตองสิบห้าใบเตยสิบห้า
ค่ะ
เอาสุขีมาพอดี
ครับอามีอะไรให้ผมช่วยกินไหมครับ
มีสิแต่ต้องไปเก็บดอกอัญชันกับดอกบานไม่รู้โรยมาให้อาก่อนนะ
ฮะ
อือ
กระทงได้ยังไงคำล่า
ค่ะเอ๊ะว่าแต่อาจะเอากี่ใบนะคะ
ก็อาบอกว่าสามสิบใบไงเตยสิบห้าและตองสิบห้า
โอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะลืม
พอแป้งกวนได้ที่แล้วก็เอาหยอดลงใส่กระทงแล้วพักเอาไว้
มานะคะกะทิ
ทีนี้มาทำหน้ากัน เอาแป้งข้าวเจ้ามากวนกับกะทิปรุงด้วยเกลือน้ำตาลให้ได้รสเค็มปลาแรมปลาแรมพอเนื้อกะทิเหนียวจนเป็นครีมแล้วก็กรอกใส่กรวยเอาสุขี
อ๋อ
มาช่วยอาทำหน้าขนมหน่อยเอานี่ของคำล่า
ครับ
เสร็จแล้ว เย้ ขนมลืมกลืนแต่หนูไม่ลืมกินนะคะ